ไปซื้อของอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังทำบ้านนะ อืม ไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาแบบ เอ่อจะพูดให้ฟังนะคะเรื่องนะคะ คือคนมันไม่ยอมรับ แล้วก็คือมาดิ้นในในคลิปที่ทำตามความเป็นจริงทั้งหมดคลิปเมื่อวานนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเราถึงต้องทำคลิปเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เพราะเนี่ยแหละค่ะ เกิดเรื่องกันที่เข้าไปด่านะคะ มันจะเป็นคำที่แบบว่าโอเค ไม่ได้ด่าหยาบคายหรือไม่ได้ด่าอะไร แต่ว่า ลักษณะคำพูดเขาจะบอกว่า คือคือรู้เลยอะว่าเกี่ยวกับเรื่อง หวยสามสิบล้านน่ะแต่ตอนนี้เขาก็มาแถไงคะ ไอ้ที่มันก็มาแถก็เรื่องของมันเถอะ <laughs> แถแล้วก็โยงไปเรื่องเสี้ยม โยงไปเรื่องโยงไปเรื่องนูนเรื่องว่าเรายังคบกับไอ้ฟ้าอยู่ ติ้งเอ้ยนะเข้าใจผิดกูจะบอกมึงนะติ้ง เอ่อวันที่กูโพสต์เอ่อตอแหลเอ่อตอแหลน่ะถ้วยตอแหลนั่นน่ะกูลบไอ้ฟ้าออกแล้ว กูลบไอ้ฟ้าออกแล้วลบไอ้ฟ้าออกหลังจากที่ไอ้ฟ้าเข้ามา เอ่อหลังจากวันที่กูเห็นไอ้ฟ้า เอ่อโพสต์ เอ่อด่าลุงจรูญ ที่ลุงจรูญร้องไห้ แล้วไอ้ฟ้าบอกดราม่า กูก็ลบไอ้ฟ้าออกแล้ว กูก็ลบไอ้ฟ้าออกเลยเพราะกูรับไอ้ฟ้าไม่ได้ นะ และมึงอย่าโยงเอาเรื่องกูคุยกับไอ้ฟ้าครั้งครั้งหลังสุด ก็คือวันที่สามมกราไอ้ฟ้าโทรมาหากู เป็นโทรสองครั้งนะ โทรมาเรื่องเอ่อพูดให้กูฟังนะ เออ พูดให้กูฟังเรื่องความรักครั้งใหม่ของมันนะ แล้วกูก็ ไม่ได้สนใจเพราะว่ากูไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเขา คือกูไม่ไม่ได้สนใจไงเอาง่ายๆอันนี้เป็นเรื่องของไอ้ฟ้านะที่เถียงกันอยู่เนี่ยมึงมาดิ้นเถียงเรื่องของไอ้ฟ้านะอีติ้งนะ เออมึงจะเอาความคิดมึงเป็นใหญ่ก็ช่างเรื่องของมึงนะ มึงลำดับมึงลำดับเหตุการณ์ดูให้ดีนะ มึงลำดับเหตุการณ์ดูให้ดีนะ แล้วมึงอย่าไปสรุปเอง เออมึงเข้าใจผิดตั้งหลายอย่างมึงบอกว่ากูไปตอแหลกับไอ้ฟ้าอยู่หลังบ้านเสียมไอ้ฟ้าเรื่องพี่นีน่า อ่ะมึงอยากให้กูพูดเรื่องนี้นะกูจะพูดเรื่องนี้อืม ในเมื่อมึงอยากให้กูพูดเองนะ นะ มึง เอ่อเทไอ้ฟ้าแล้วมึงทิ้งไอ้ฟ้าแล้วมึงไม่เอาไอ้ฟ้าแล้ว มึงแล้วกูจะไม่พูดถึงเรื่องเพื่อนที่อยู่ประเทศไทยที่เคยคบกับไอ้ฟ้าที่อะไรกูจะไม่ไปแตะต้อง แต่มึง คือทิ้งละไม่เอาละเกลียดมันมาก เออตอนนั้นสถานะกูก็ยังเป็นเพื่อนกับมันอยู่ในเฟซกูไม่ได้สนิทกูไม่ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันที่ประเทศไทยกับไอ้ฟ้าหรือว่าอะไร แต่กูชอบมัน เออ กูชอบมันแล้วกูยังไม่ได้ตามเรื่องหวยสามสิบล้านด้วยซ้ำนะ อืมกูรู้เรื่องหวยสามสิบล้านจากไอ้ฟ้า เออกูดูข่าวเสพข่าวอยู่แต่กูไม่ได้สนใจ นะ ไอ้ฟ้าพูดคำนี้ไอ้ฟ้าพูดกับกูว่า แฟนของมันคนใหม่เนี่ย เก่งมากสามารถที่จะพลิกคดี หวยสามสิบล้านได้ กูมีหลักฐานทั้งหมดกูเลยบอกมึงไงว่าให้มึงเอาออกมาไง แล้วมึงจะเกี่ยวข้องกับไอ้ฟ้าเรื่องหวยสามสิบล้านหรือเปล่ากูไม่รู้ นั่นมันก็เรื่องของมึงสิทธิของมึงกูไม่รู้กูไม่ไปก้าวก่ายด้วยแต่สิ่งที่กูเห็นคือมึงมาดิ้นเรื่องไอ้ฟ้า เพราะมึงเข้าไปบอกกูกูก็บอกว่ามึงเข้าไปบอกกูหลังเออมึงเข้าไปบอกกูในกลุ่ม คนทุกคนที่มีสติปัญญาที่มี ความคิดหรือว่าที่เห็นตามความเป็นจริงแยกแยะเรื่องได้จะรู้ว่า มึงเข้าไปบอกกูดีๆหรือว่ามึงด่ากู โอเคในสิ่งที่มึงเขียนมามึงบอกมึงเริ่มแรกเลยมึงแคปหน้าจอกูมา นั่นเพราะว่ากูแชร์ กูแชร์อ่าไอ้ฟ้าที่เขาจับผิดมันมันพูดตอแหลตอแหลตอแหลกูแชร์ไปหน้าบ้านกูแล้วในนั้นมันไม่ได้มีไอ้ฟ้าคนเดียว มันไม่ได้มีไอ้ฟ้าคนเดียวในที่เขาพูดน่ะ มันมีหลายคนเขาลำดับเหตุการณ์ให้ดูกูชอบกูแชร์ มึงมาบอกว่ากูทำไม่ได้ นี่คือสรุปของกูนะสรุปของกูที่แบบว่า มึงเข้ามาบอกกูไงมึงจะให้กูตีความหมายยังไง มึงเข้ามาบอกกูให้มีมารยาทหน่อยเพราะว่ากูยังคบกับไอ้ฟ้าอยู่ไม่ใช่ณวันนั้นกูลบไอ้ฟ้าไปแล้ว อีโง่ แล้วมึงน่ะไม่ทันมึงไม่ทันอะไรเลยเออมึงไม่ทันเหตุการณ์อะไรเลยอีสัตว์นะ เออ มึงจะโยงทำไมแล้วมึงจะโยงเรื่องว่ากูเสียบมึงอะไรเรื่องของมึงกลุ่มนี้คือกลุ่มของกูค่ะกูมีกลุ่มนี้มาตั้งนานแล้วค่ะนะมึงกับไอ้ฟ้าเข้ามาใหม่ค่ะอีติ้งขา มึงกับพวกไอ้ฟ้านี่เข้ามาใหม่ค่ะ นะเมื่อก่อนมึงเป็นเพื่อนกับอีเพนมึงไม่ได้เป็นเพื่อนกับกูนะ เออ กูยังตอนนี้นะกูยังว่าไอ้ฟ้าเนี่ยมันยังในเรื่องของอันนี้กูยังว่ามันดีกว่ามึงนะ เออมันรู้ดีมันพูดอะไรกับกู นะ แล้วแล้วแล้วกูจะบอกด้วยว่า กูลืมไปแล้วกูไม่ได้สนใจเลย นะ กูไม่ได้สนใจเลยเรื่องอันนั้นไอ้ฟ้ากูไม่ได้เข้าไปดูห้องแชทเลยนะก็เพราะมึงมาดิ้นอยู่อย่างนี้แหละมาดิ้นอยู่อย่างนี้แหละ กูเลยเข้าไปดูห้องแชทว่ากูคุยกับไอ้ฟ้าอะไรบ้างเพราะมึงมาถามกูไงมึงมาบอกกูว่ากูเนี่ยยังตอแหลกับไอ้ฟ้าอยู่หลังบ้านเสี้ยมไอ้ฟ้าอย่างง้นอย่างนี้แต่มาบ้านกูไปโพสต์ด่าไอ้ฟ้ากูโพสต์ด่าไอ้ฟ้าตอนไหน ฮะ มึงไปหาซิกูโพสต์ด่าไอ้ฟ้าตอนไหน อีปัญญาอ่อน แล้วมาแล้วเข้ามาเม้นเนี่ยแล้วเข้ามาเม้นกูเนี่ย มีแต่ปัญญาอ่อนกลับไปกลับมา ไม่มีอะไรเลยเออ กูจะไปคุยกับมึงรู้เรื่องไหมถ้าเป็นอย่างนั้นอะ คุยไม่รู้เรื่อง เออไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำเอาออกมาเลยที่คุยกันที่มึงเข้าไปบอกกูเอาออกมาเลยแค่บอกมาเลยให้คนรู้ไปหมดเลย เออกูไม่มีเวลาทำให้มึงหรอกเพราะว่ากูต้องไปซื้อของ กูต้องทำอะไรเยอะแยะ แม่งวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เฝ้าเฟซบุ๊กแล้วก็ดูคนนั้นคนนี้แล้วก็หาเรื่องด่าคนนั้นคนนี้อ่ะกูถามมึงกลับนะถามมึงกลับนะอีติ้งนะ กูถามมึงกลับ มึงบอกว่ามึงมึงบอกว่ามึงไม่ได้เข้ามาด่ากู นะแล้วน้องคนตะเกียมึงบอกมึงเข้ามาบอกกูดีๆนะเออ มึงพิมพ์เข้ามาบอกกู ดีๆแล้วมึงก็กดโทรนะแล้วมึงยังมาหน้าด้านว่ามึงไม่ได้โทร นะกูไม่รู้หรอกว่าใครกดโทรแต่คุยอยู่ดีๆก็เป็นโทรศัพท์มา กูเป็นคนกดรับสายนะ แล้วมึงพูดพูดพูดนะ จนเอ่อเพื่อนอีกคนนึงต้องบอกมึงว่าติ้งหยุดก่อนติ้งติ้งหยุดก่อน ติ้ง มึงยังเอาอีฟ้าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมึงก็ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมึงก็เอามันเดี๋ยวมึงก็ไม่เอามัน แล้วมึงก็บอกให้เขาหยุดพูดเลยแล้วเขาก็ออกไปจากห้องแล้วเขาก็ออกจากสายไป เออ แล้วกลับเข้ามาอีกเนี่ย มึงนี่กลับไปกลับมานะ เดี๋ยวเอามันเดี๋ยวไม่เอามันพอมึงไม่เอามันปุ๊บ มึงเอามันไปพูดเปิดห้องนินทามันมึงเอามันไปพูดเสียหาย อันนั้นกูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไทย แต่ตอนนี้กูรู้แล้ว เออ นะ แล้วเรื่องที่แบบว่าเออโยงเข้ามาอีกเรื่องเก่าเออ อันนั้นกูก็ไปบอกมันด้วยความจริงมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะมึงโดนเทมันโดนเทแล้วไงไม่มีใครคุยกับมันแล้วไงเพราะอะไร ฮะ เพราะว่าพวกมึงรับมันไม่ได้ไงรับมันไม่ได้ในสิ่งที่มันทำ เอออันนั้นไม่ใช่เรื่องหวยสามสิบล้านอันนั้นเป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องของศีลธรรม นะ มึงจะให้กูพูดหมดไหม รับมันไม่ได้พวกมึงไม่เอามันมันไม่มีมันไม่มีใครเลย มันก็อยู่ของมันคนเดียวเออมันก็ทำอาหารอะไรของมันอันนี้พูดในส่วนตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเออ แล้วมันก็มีรักครั้งใหม่ของมัน เออแล้วกูเข้าไปคุยกับมันกูเข้าไปบอกมันเรื่องนั้นแล้วกูก็เข้าไปบอกพี่ป๋ายด้วย เออ เรื่องที่ว่าเขาโพสต์ด่ามันน่ะเพราะว่าออกมาจากมึงไง เออ มึงเป็นคนรู้ไง เออ มึงเป็นคนรู้คุยกันในกลุ่มนินทาของมึงนั่นไง ปัญญาอ่อนแล้วจะมาให้กูมึงเสียมแล้วจะมาให้กูเสียมเหมือนมึงเหรอกูไม่ได้เสียมเหมือนมึง เออ เขาพูดออกมาเลยว่ามึงไปเสียมเขาเสียมให้ด่าไอ้ฟ้าเสียมให้อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ตัวมึงนั่นแหละพอมาวันนี้มึงมาบอกอีฟ้าน้องรัก มึงจะบ้าเหรอกูไม่รู้หรอกนะว่ามึงจะไปดีกันตอนไหนเรื่องอะไรนะมึงมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องหวยสามสิบล้านหรือเปล่ากูไม่รู้แล้วกูก็ไม่ได้กล่าวหามึงด้วย นะแต่สำหรับอีฟ้าเนี่ยไอ้ฟ้าเนี่ยกูรู้ นะเพราะมันคุยกับกู เออ แต่กูลืมไปแล้วไงเพราะว่าที่มันคุยกับกูน่ะมันมันนานแล้วไงหนึ่งมกรามั้งที่มันคุยกับกูอ่ะ เออ อีบ้าแล้วกูก็เข้าไม่ได้เข้าไป ดูเข้าไม่ได้อ่านแชทเลยก็เพราะมึงนี่แหละทำให้กูเข้าไปอ่านแชทเนี่ยกูเลยได้หลักฐานเด็ดอีสัตว์ นะ โอ้โห กูพยายามแล้วนะที่จะไม่พูดไม่ปล่อยออกมานะเพราะกูเห็นว่าไอ้ฟ้ามันก็อยู่เฉยๆมันไม่ได้มาด่ากู แต่มึงเนี่ยมาดิ้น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 จัง คนสุดท้ายคนซวยคือไอ้ฟ้าหรือมึงเกลียดมันมึงยังติดอยู่ในหัวสมองมึงใช่ไหมที่มันทำอะไรกับมึงไว้ฮะ ที่มันสร้างอะไรที่ไม่ดีกับมึงไว้ อีบ้าเนี่ยใครคบกับมึงเนี่ยแบบ ซวยกันไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห ปัญญาอ่อนชิบหาย